อุ๊ยโอ้
คุณเป็นคนฆ่าแบมใช่ไหมคุณดุ๋งสารภาพมา
เปล่าหรอกครับคุณตำรวจ คือจริงนะครับที่ผมหลงรักแบมแต่ว่า เขาเขาแค่ชวนผมไปว่ายน้ำเฉยๆครับแล้วก็ พอว่ายน้ำไปสักพักก็ก็ชวนผมดำน้ำผลัดกันดำน้ำไปดำมา หลังจากนั้นเขาก็หายไปเลยครับ รู้ตัวอีกทีเขากลายเป็นศพไปแล้วครับคุณตำรวจ คุณตำรวจอย่า อย่าไปบอกแม่ผมนะครับถ้าแม่ผมรู้ว่าผมหนีมาเที่ยวทำรถพังโดนตำรวจจับอีกแม่ฆ่าผมตายแน่คุณตำรวจช่วยผมด้วยครับผมกลัวจริงๆ
เอาเอาเอาเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนไม่ต้องร้อง เอานี่นะ
ขอบคุณครับ คุณตำรวจครับ ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ฆาตกรรมจำไม่ได้
ฆาตกรรมจำไม่ได้เริ่มวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ดดูย้อนหลังทางแอป oneD เท่านั้น
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย